เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตานาเบ้กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องพระพายหลงฟางโดย nicewee ตอนที่เก้าสิบนะครับถ้าใครสนใจหนังสือนิยายเรื่องนี้สามารถสั่งซื้อทางแฟนเพจ nicewee E-book ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเรื่องราวจะไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ผู้ชายในฝัน คาบแรกของวันนี้ผ่านไปมันช่างทรหดราวกับกำลังปีนหน้าผาสูงชันท่ามกลางหิมะที่มีลมพัดแรงๆเลยไอ้พวกชื่อศัพท์ต่างๆทางวิทยาศาสตร์ทำไมอ่านยากขนาดนี้แถมตัวประกอบแต่ละตัวมีแยกต่างหากอีกผมพับหนังสือเรียนไว้กับที่แล้วทำหน้านิ่วใส่ จากนั้นถอนหายใจยาวๆวันนี้ผมไปเรียนสองวิชา วิชาที่สองจะเริ่มในอีกสามชั่วโมงข้างหน้าดังนั้นตอนนี้ผมจึงขอพับกับหนังสือตรงหน้า เตรียมรับข้อมูลวิชาต่อไประดับความโหดของมันไม่แตกต่างจากวิชาแรกเลยเผลอๆจะโหดมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นคำนวณแคลคูลัสไม่ชอบเลย ติ๊ง มีข้อความส่งมาผมจึงล้วงหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงขึ้นมาดู วงกลมเล็กๆมุมหนึ่งของโทรศัพท์เด้งมา เห็นแค่เสี้ยวเดียวของใบหน้าไม่ต้องเอาคนอื่นมาสรรหาให้เสียเวลาหล่อพยางค์เดียวคือจบสำหรับพี่ลม พี่ลม เย็นนี้ทานข้าวกันนะครับ ข้าวฟาง ได้ครับ งั้นพี่โทรหานะครับ ครับ บทสนทนาสั้นๆระหว่างผมกับพี่ลมมีไอ้น้ำดูอยู่ไม่ห่างตัวพี่ชายตัวดีของมันทักมาหาผมชวนไปทานข้าวตามภาษานายจ้างกับลูกน้อง กลับกันแทนที่มันจะใส่ไฟพี่ชายมาอย่างเช่นเมื่อก่อนว่าพี่ชายมันอย่างนู้นพี่ชายมันอย่างนี้เจ้าชู้จะไม่อาจเอาคำไหนมาพูดมันกลับทำตากลุ้มกลิ่มใส่ผมแทนมุมปากขยับขึ้นเล็กน้อย แบบนี้ฉันควรจะเรียกแกว่าพี่สะใภ้ได้หรือยัง สะใภ้อะไรของแกกูแค่ทำงานตามพี่ชายมึงแค่นั้น
สะใภ้อะไรเหรอ
เมษาเพิ่งมาไม่แปลกที่มันจะไม่รู้เรื่องและเป็นไอ้น้ำที่เถิบตัวออกห่างและไปนั่งข้างๆเมษาแทน เล่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวพี่ชายมันและสถานการณ์ของผมในตอนนี้ด้วย เล่าไปก็ยิ้มมาให้ผมด้วยนี่มันหมายถึงอะไร คนอย่างพี่ลมมีตัวเลือกเยอะคงไม่เห็นมามองผมหรอก ทำงานก็เปรอะเปื้อนสีโคลนมาก่อนแม้จะรู้ว่าพี่ลมก็ไม่ได้ใส่สะอาดน้อยกว่าตัวเองก็ตาม แต่หน้าตาของพี่ลมแล้วคงหาได้ดีกว่าผมแน่นอน
โห เราเป็นผู้หญิงนี่ยังแพ้เลยนะฟาง
แพ้อะไรคนเรามีเสน่ห์ในตัวเองนะ
นั่นมันก็ใช่แต่เท่าที่น้ำเล่ามาเนี่ยฟางเขาใช้ได้เลยนะหน้าก็หวาน ส่วนสูงก็ได้อีกสเปคผู้ชายเห็นเห็น ถูกต้องเลยจ้า นี่ไม่หวั่นไหวกับพี่ลมบ้างเลยเหรอพี่ชายน้ำก็ออกจะหล่อนะ
ผมมองสายตาของเมษาแล้วเหมือนจะรู้ที่ผมตอบว่าหวั่นไหวหากจะพูดว่าไม่เลยก็เป็นการโกหกพี่ลมหล่อขนาดนั้นไม่หวั่นไหวถือว่าคนคนนี้ได้ความรู้สึกแล้ว แต่ทุกอย่างในตัวพี่ลม ผมก็ยังไม่รู้จักดีเท่าที่ควร และมีบางอย่างที่ไม่ได้ตรงสเปคตัวเองเท่าไหร่เลยหวั่นไหวไม่สุด หวั่นไหวบ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะชอบนะ
ยังไงอะ หวั่นไหวแต่ไม่ได้หมายความว่าชอบกูงง
มองไม่ถูกอะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างขัดขวางในใจ ไอ้น้ำกับเมษาหันหน้าสบตากันพร้อมขมวดคิ้วปากงุมกับอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ออกเสียงผมก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะนั่นคือเหตุผลที่ผมมีกับพี่ลมจริงๆหากอนาคตมันจะขยับไปมากกว่านี้ก็ไม่อาจรู้ได้ถามว่ารู้สึกดีไหม รู้สึกดีด้วยแต่ก็ไม่สุดอยู่ดี
ฟางเธอไม่ได้ชอบพี่ลมของน้ำเรามีคนหนึ่งนำเสนอ
ใครอะ
พี่ชายเราเอง
พูดจบเมษาก็โชว์รูปมาให้ดูใบหน้าเกลี้ยงเกลาไร้ขนนั่นหล่อระดับพระเอกช่องสามเลย
พี่ชายเราเป็นเกย์ด้วยเราว่าหน้าหวานๆแบบฟางพี่ชายเราชอบ
นี่กะขายพี่ชายเลยเหรอเมษา ว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรอะ ไอ้น้ำกำลังซักประวัติบุคคลในรูปใบหน้าที่รับกับจมูกปากบางที่ละเอียดของริมฝีปาก ดวงตาที่คมเข้มมี eye contact ดีขนาดนั้นไม่ต้องสืบประวัติให้เสียเวลาก็รู้ว่านิสัยดี
พี่ชายเราชื่อธันวาเพิ่งกลับมาจากอเมริกาได้ไม่นานนะ
หอเด็กจบนอกด้วยโปรไฟล์เลิศขนาดนี้พี่ธันวาไม่มีแฟนเหรอ
เท่าที่ทราบมายังไม่มีนะ
ผมนั่งฟังอยู่เงียบๆให้พวกเขาสองคนสนทนากันไปหากพูดอีกไหนก็คือกำลังเก็บข้อมูลนั่นแหละ เพราะดูจากรูปพี่ธันวาของเมษาเนี่ยสเปคผู้ชายที่คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกเลย มันยากมากนะที่จะหาผู้ชายที่ในหัวคิดมาและมันก็เป็นพี่ชายของเพื่อนด้วยแต่พอมารู้ว่าเป็นเด็กจบนอกก็ยิ่งทำให้หัวใจแผ่วลง เด็กนอกจะมองคนด้อยทุกอย่างในชีวิตอย่างผมเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ยผมถอนหายใจจนเพื่อนสนิทสองคนหันมองกลับมา เป็นอะไรหรือเปล่ามึง เออ เปล่าคิดอะไรไปเรื่อยอะมึง
เนี่ยมึงวันนี้พี่ธันวามารับเมษาด้วยอยากเจอไหมเผื่อว่าพี่ธันวาจะชอบแก
พี่ธันวาจะชอบผมด้วยเหตุผลอะไรเด็กจบเมืองนอกโปรไฟล์ดีหาคนดีๆได้ไม่ยาก และอีกอย่าง คนเราจะชอบเลยตั้งแต่วินาทีแรกมันก็ไม่ใช่ แม้ว่าใจผมจะเต้นผิดปกติแล้วก็ตามในจังหวะที่ดูพี่ธันวาในรูปสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยมันใช้ได้เลยตกหลุมรักในรูปภาพที่เห็นคนอื่นรู้ความเอาเรื่องไปล้อจนท้องแข็งแน่ อืม เข้าเรียนกันเถอะ เวลาผ่านไปเร็วมากผมนั่งยังไม่ทันจะพักสมองเลย วิชาเรียนตัวที่สองก็มาถึงแค่เปิดหนังสือออกมาก็รู้สึกจะอ้วกออกมาแล้วมีแต่ตัวเลขกับสมการมากมายที่ต้องแก้โจทย์อาจารย์สอนไปได้สักพักอาการหาวอดใหญ่ก็มาถึงเรื่องตัวเลขผมไม่ค่อยอยากเรียนสักเท่าไหร่เอาไว้ให้ไอ้น้ำอธิบายทีหลังแล้วกันรายนั้นชอบคำนวณ
เดี๋ยวเรามานะ พี่ชายมารับแล้ว
ลงจากตึกยังไม่ทันได้ก้าวเท้าลงบันได เมษาก็รีบชิ่งตัวไปก่อนเหมือนจะไปรับพี่ชายมั้งผมกับไอ้น้ำก็มองหน้ากันและเดินไปซื้อกาแฟกินก่อนกลับในจังหวะที่หันกลับไปผู้ชายที่อยู่ในรูปก่อนหน้านี้ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมราวกับเทพบุตรผมปลิวตามกระแสลมมันอ่อนมันก็เพิ่มความมีเสน่ห์ในตัวพี่ธันวาได้เยอะไม่เพียงผมกับไอ้น้ำสองคนที่นิ่งไม่ขยับคนรอบข้างที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องเหล่มองพี่ธันวาเช่นกัน น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อโดนคนหล่อตบกลางหัวใจค่ะ
ไอ้น้ำพุ่งตัวไปเกาะแขนพี่ธันวาเกี่ยวแนบตัว แนบหน้าไปกับวงแขนขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนกล้ามเนื้อจะแน่นส่วนผมก็ยังยืนนิ่งท่าเดิมเพิ่มเติมคือความร้อนในอก จนอึดอัดแทบจะระเบิดเป็นจุนเลย เสียงหัวเราะเล็กๆเกิดขึ้นมันก็ทำลายความรู้สึกของผมได้ดีทีเดียวนั่นเป็นเสียงของเมษาที่เล็ดลอดออกมาจากด้านหลังแผ่นใหญ่ เห็นสีหน้าพี่ธันวาดูอึดอัดน่าดูผมเลยขัดขึ้นมาไอ้น้ำพอได้แล้วพี่เขาทำตัวไม่ถูกแล้วพอผมพูดจบสายตาของพี่เขาก็หันมาหาผมทันทีในตาสีดำกับดวงตาที่เรียวยาวเหมือนดังในรูปไม่มีผิดเพี้ยน ริมฝีปากบางถูกทาด้วยลิปมันให้ดูชุ่มชื้นก็ดูจะเข้ากันได้ดีอย่างกลมกลืน ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ สายตากำลังเอ็นเอียงสุดจะควบคุม eye contact ของพี่เขารุนแรงมากเหลือเกิน ยามพูดออกมาทำไมช่างมีเสน่ห์ ตอนนี้หน้าผมกำลังร้อนเผา พี่เขายังไม่ละสายตาไปจากผม รอบข้างตอนนี้เหมือนเป็นอากาศธาตุไปแล้ว ไอ้น้ำแกมออกมาตัดทำลายบรรยากาศออกไป ผมจึงได้หลบตาลง มือจิกจนหนังเกือบจะถลอกออกมา
หนูชื่อน้ำค่ะ
ผมยังคงทิ้งช่วงนานจนไอ้น้ำไหวไหลมาหา เออผมชื่อข้าวฟางครับ พี่ชื่อธันวา เมษาคงได้บอกแล้ว ยินดีที่รู้จักนะครับ ทำไมคำส่วนท้ายพี่เขายิ้มมากขนาดนั้น ล่าสุดผมก็ไม่กล้าสบตาแล้ว eye contact ทำให้กระบวนการทำงานในร่างกายผมล้มเหลว
งั้นไปก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แหม ทำตัวไม่ถูกเลยนะข้าวฟาง เจอพี่ธันวาเนี่ย สงสัยพี่ลมของฉันจะตกกระป๋องแล้วมั้ง
เออจริงด้วย พอพูดถึงพี่ลม ลืมสนิทเลย ผมคว้าข้อมือไอ้น้ำดูเวลา พอนัดกับพี่ลมห้าโมงเย็น ตอนนี้เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง สีหน้าผมถอดสีทันที และมันรู้ว่าเพราะอะไร
อ่ะๆไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันขับรถไปส่งเอง พี่ลมไม่ว่าอะไรแกหรอก
งั้นไปเลยแก ผมจับข้อมือไอ้น้ำไปลานจอดรถของมหาลัยทันที ดีหน่อยที่วันนี้มาจอดรถใกล้ๆอาคารเรียน เลยไม่ต้องวิ่งให้เหงื่อออก การรักษาสัญญากับการตรงต่อเวลา เป็นสิ่งที่คุณยายสอนผมมาตลอด แม้จะรู้ว่าเป็นพี่ชายของเพื่อนก็ตาม แต่ก็ไม่ควรสายเด็ดขาด
พี่ลม น้ำมาส่งคนของพี่ค่ะ
เวลาฉิวเฉียดมาก ผมหายใจหอบพากจากการวิ่ง หน้าผมแดงระเรื่อจนพี่ลมต้องเอาผ้ามาซับเหงื่อออกจากขมับขาว การกระทำอ่อนโยนแบบนี้ทำให้ผมกระอักกระอ่วนข้างใน เหมือนมีเครื่องปั่นอยู่ในอก และใช้ speed ความแรงระดับสูงสุด นอกจากมันจะปั่นป่วนจนร้อนวูบวาบแล้ว สายตาดังเหยวก็ลดระดับสายตามองผมอย่างเอ็นดูด้วย การหายใจเข้าออกของผมกลับมาสงบนิ่ง แต่แขนของพี่ลมก็ยังไม่คลายออกจากร่างกายผม ขณะเดียวกัน ผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยไม่ได้เอ่ยเสียงออกไป
งั้น กลับแล้วนะ อยู่ต่อมันเป็นอากาศธาตุยังไงอย่างนั้นเลย
ผมผลักแขนของพี่ลมออกห่าง ถอยออกมาไปอยู่ข้างไอ้น้ำตีแขนมันเบา จะกลับไม่ใช่เหรอ กลับสิ
พี่ลมกล้าไล่น้องสาวสุดที่รักเหรอ
ไม่ได้ไล่ เมื่อกี้บอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากกลับ
แหมแหมรากกับว่าอยากให้น้ำอยู่งั้นล่ะ กลับก็ได้
มันกับพี่ชายท่าทางจะสนิทกันน่าดู สังเกตจากการหยอกล้อเมื่อสักครู่นี้
ฟาง กลับก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้
ไอ้น้ำหมุนตัวครึ่งทาง ก่อนจะเดินไปกระซิบอะไรบางอย่างกับพี่ชายตัวเอง จากนั้นก็เลิกคิ้วมาทางผม อย่างมีอะไรแอบแฝง ผมส่งสารทางสายตามันก็ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น เดินออกไปพร้อมกับฮัมเพลงเบาๆ พูดอะไรกับพี่ลมเนี่ย คงไม่ใช่เรื่องของผมหรอกนะ เอ๋ ผมต้องสะดุ้งเมื่อแขนใหญ่เข้ามาโอบเอวแล้วก็พาเดินไปในร้านอาหารญี่ปุ่น ที่มีห้องส่วนตัวแยกต่างหากห้องใครห้องมัน และที่สำคัญอาหารก็ดีอีกด้วย ในจังหวะที่เดินเข้าไปนี่สิสายตาพนักงานยิ้มกรุ้มกริ่มแอบเขินอยู่ไม่น้อยแต่พอจะพูดปฏิเสธเท้าก็ก้าวเข้ามาในห้องซะแล้วพี่ลมจึงได้ปล่อยออกมา ก่อนจะได้ไปนั่งผมแอบช้อนสายตามองพี่ลม พบว่าพี่เขากำลังยิ้มอ่อนที่มุมปากมันทำให้ผมกลับลำแทบไม่ทันทีแรกอยากจะพูดว่าไม่ต้องทำแบบนี้อีกแต่เพราะรอยยิ้มกับสายตาที่เชี่ยวโชกดังเหยี่ยวนั้นมันทำให้ผมหลุบตาลงเดินไปนั่งดีๆอาหารเริ่มมาเสิร์ฟทีละอย่างสองอย่างจนสุดท้ายมันก็เต็มโต๊ะสั่งเหมือนอยู่กันสิบคน ผมแทบจะตลบกลางอากาศไม่น้อย หากจะยัดทุกอย่างลงท้องให้หมดกล้ามเนื้อคงจะห้อยย้อยลงมาแน่ๆช่างเถอะไม่ใช่เงินผมไม่ได้เดือดร้อน เพียงแค่แอบเสียดายเล็กๆก็เท่านั้น ตอน จำนวนเงินที่มากกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์เข้ามาจอดแน่นิ่งหน้าบ้านหลังเก่าโทรมๆทว่าสายตาผมก็แอบเห็นกลอนประตูที่มันบิดเบี้ยวราวกับโดนงัดแงะของโจรผู้ร้าย ผมตาวาวพลางตกใจไปด้วยเมื่อเห็นเงาร่างใหญ่กำลังเดินออกมาจากข้างใน ผมรีบสะกิดให้พี่ลมเหยียบคันเร่งออกไปให้ว่อง หายใจแทบจะออกมาเป็นสายน้ำอาการคับอกข้างในเบาไปถนัดตาเมื่อได้หลุดพ้นจากบ้านตัวเองแล้วชายร่างใหญ่ไม่ผิดไปจากนี้แน่ คงจะต้องเป็นตาแก่หัวล้านแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่ารู้จักบ้านผมได้ยังไง ผมกำลังคิ้วขมวดพลางหันซ้ายหันขวาปากขมุบขมิบงึมงำบางอย่างไร้ตัวอักษร พวกนั้นเป็นใคร ผมจะตอบพี่ลมยังไงดีผมนับเลขในใจหนึ่งถึงสิบเผื่อว่าความคิดจะออกมา จนแล้วจนเล่านับเกือบจะถึงยี่สิบมันก็สงบนิ่งราวกับไม่ตื่น เอาก็ได้ ไหนๆแล้วพี่ลมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมไว้ใจได้ในตอนนี้หายใจเข้าฮึบหนึ่งครั้ง พวกนั้นคือลูกค้าที่ผมทำงานด้วยครับวันก่อนผมไปทำให้เจ้านายมาสลบในร้านสงสัยมาตามเอาคืนผมครับ ไม่รู้ว่าระหว่างที่ผมกำลังพูดเรื่องทุกอย่างให้พี่ลมฟัง สีหน้าและแววตาพี่เขาเป็นอย่างไรแต่ผมรู้สึกถึงไอสังหารได้อย่างชัดเจนพอหันหน้าไปมองก็รู้ชัดเลยว่าพี่เขากำลังโกรธเห็นจากหางตาแดงระเรื่อบุกกับแววตาที่ไม่ได้อ่อนโยนคราวนี้เหมือนมีเปลวเพลิงหลอมอยู่น่ากลัวชะมัดผมได้แต่หลุบตาลงทันทีไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง งั้นคืนนี้ไปนอนที่คอนโดพี่ก่อนแล้วกันเออไม่ใช่ ช่วงนี้ไปพักที่คอนโดพี่ก่อนเอาไว้เรื่องเงียบๆแล้วค่อยกลับมา จะปฏิเสธก็กลัวอีกฝ่ายจะตวาดใส่แค่น้ำเสียงที่พูดออกมาเมื่อกี้ก็รู้แล้วว่าไม่ปกติลมหายใจเข้าออกของพี่ลมร้อนราวกับไฟเผาความเย็นของเครื่องปรับอากาศไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเย็นลงเลยหากแต่พี่ลมสบตามองข้างหลังผ่านกระจกหน้ารถ แค่แวบเดียวมันก็ทำให้ผมขนลุกซู่ได้ ดังนั้นเลยพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายแล้วพี่ลมก็สตาร์ทรถออกไปด้วยอาการไม่ดีเท่าไหร่ ระหว่างทางไปคอนโดดูเหมือนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อรถแล่นมาไกลพอที่จะไม่เห็นพวกนั้นให้เสียอารมณ์ ผมนี่คิ้วขมวด หางตามองพี่ลมที่ปากกำลังฮัมเพลงตามนักร้อง จะโค่นหัวฟันหัวเหวี่ยงเหมือนสุนัขป่าไม่ได้กินเนื้อเป็นแรมปีดูตอนนี้สิกลับทำสีหน้ายิ้มกว้างมือก็ตบตามจังหวะเพลง ไม่สนเลยว่าเมื่อกี้อารมณ์ไม่ดีมาก่อน ตกลงพี่เป็นคนยังไงกันแน่เนี่ยไม่นานผมก็ถึงคอนโดพี่ลมอีกครั้ง และเป็นครั้งแรกที่ผมสำรวจทุกอย่างที่นี่อย่างตั้งอกตั้งใจตั้งแต่วินาทีที่เข้ามา รถเข้ามาจอดในลานจอดรถจนกระทั่งเข้าห้องผมก็ยังไม่วายที่จะอดสังเกตรอบข้างไม่ได้ ทุกอย่างในนี้ล้วนแต่เป็นของนอกทั้งนั้น ดูจากลักษณะสีที่เป็นเอกลักษณ์แล้วไม่ต้องเดาก็รู้มาจากประเทศอะไร แม้ว่าผมจะไม่มีเงินก็ตามแต่ของพวกนี้ก็ศึกษามาบ้างเผื่อวันหนึ่งมีเงินจะได้ซื้อมาไว้ประดับในบ้าน ผมกวาดสายตารอบๆวอลเปเปอร์ โคมไฟ chandelier ตรงห้องนอนโซฟายาวยัดคนได้ทั้งตัวเหมือนวันนั้นเป๊ะไม่ต่างออกไป แต่ที่ต่างออกไปน่าจะเป็นใบหน้าของพี่ลมมากกว่าจังหวะที่ผมหันไปหาพอดีกับที่พี่ลมยิ้มอ่อนรับกับดวงตาเหี่ยวแสนคมมันเลยทำให้ผมปั่นป่วนอีกครั้งครั้นอยากจะเดินออกไปแต่ก็ทำไม่ได้อยากจะเบนสายตาไปทางอื่นเหมือนหนังตามันหนักอึ้ง ดังนั้นแล้วสภาพตอนนี้ผมไม่ต่างอะไรกับเสาไฟฟ้าตามรายทางริมฟุตบาทที่ยืนแข็งทื่อมิหนำซ้ำดวงตายังไม่อาจกระพริบอีก จนสุดท้ายพี่ลมก็เข้ามาใกล้ก็ยังทำให้ผมรู้จักแววตานี้ไม่ได้ มองพี่ขนาดนี้ถ้าทำให้พี่หลงต้องรับผิดชอบนะครับ พี่ลมยื่นมือเข้ามาสัมผัสแขนลีบยาวของผมไว้มั่นในฝ่ามือใหญ่ขยับบีบและคลึงมันไว้อย่างอ่อนโยนกลัวผมเจ็บช้ำเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นทุกอย่างก็จบลงเพราะเสียงโทรศัพท์ของผมเองที่ดังขึ้น ครับนะจิ๊บ ฟางอยู่ไหนลูก น้ำเสียงอ่อนโยนที่แสดงความเป็นห่วงลอดออกมาจากปลายสายผมอยู่ห้องเพื่อนครับเมื่อกี้กลับไปเห็นคนที่อยู่ในบ้านเลยไม่กล้าเข้าไปครับดีแล้วลูก วันนี้นอนที่นั่นไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับ ครับนะจิ๊บไม่ต้องเป็นห่วงนะครับฟางสบายดี งั้นนะไม่กวนแล้วนอนหลับพักผ่อนนะนี่มันก็ดึกแล้ว ครับฝันดีครับผมวางสายและยืนมองโทรศัพท์เก่าคร่ำครึ หน้าจอเกิดรอยร้าวเป็นจุดๆสักพักใหญ่ๆ ก่อนจะฉีกยิ้มอย่างอบอุ่นให้คนที่เพิ่งวางสายไป จากนั้นก็ค่อยเงยหน้ามองแทนที่ผมจะหันกลับไปนั่งโซฟาแต่มีบางอย่างที่ดึงดูดให้ผมสนใจ กรอบรูปขนาดใหญ่ที่แขวนไว้บนผนังห้องที่อยู่ถัดออกไปอีกในนั้นประกอบไปด้วยหัวหน้าครอบครัวผู้หญิงที่สวยที่สุดที่กำลังยิ้มกว้างให้กับผู้ชายข้างๆลงมาอีกก็เป็นผู้ชายร่างสูงที่ยื่นมือบีบแก้มน้องผู้หญิงแก้มตุ๋ย จนสีหน้าดูไม่ได้แต่รูปภาพนี้ดูยังไงมันก็อบอุ่น ครอบครัวอบอุ่นจังผมเอ่ยเสียงเบาแทบจะจับใจความไม่ได้ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าทำไมผมถึงได้คุ้นเคยกับรูปภาพนี้มาก ราวกับเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ ซึ่งมันจะเป็นแบบนั้นไปไม่ได้ผมเลยข่มตาเบนสายตาไปอีกมุมหนึ่งของห้องซึ่งมันก็คือห้องทำงานของพี่ลมที่มีเพียงโต๊ะขนาดเล็กกับกองหนังสือสองสามเล่มวางอยู่ สำรวจทุกอย่างเสร็จแล้วย้ายมาอยู่เลยก็ได้นะถือว่าเป็นสวัสดิการพิเศษสำหรับเรา ได้เหรอครับ ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่มีข้อแม้อยู่อย่าง ข้อแม้อะไรครับพี่ลมไม่พูดต่อแต่กลับเดินเข้าไปในห้องนอนวางเสื้อสูทไว้บนเตียงใหญ่ทำท่าจะถอดเสื้อผ้าออกโดนมือผมยึดเอาไว้ก่อนพี่เขาเลยปล่อยชายเสื้อลงแล้วกลับมาสบตาผมแทน วินาทีนั้นใจผมเต้นแรงขึ้น และมันก็เริ่มรวนทันทีเมื่อพี่ลมยื่นแขนเข้ามากอดเอวผมดึงแรงขยับเข้าไปใกล้จนร่างผมกับพี่เขาแนบสนิทชิดกันได้สัมผัสลมหายใจรินรดบนหน้าและคิดดีไม่ได้เลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เรื่องพวกนี้ไม่มีแม้แต่จะมีเลย ตั้งแต่ได้รู้จักกับพี่ลมไม่ถึงเดือนไอ้สิ่งเหล่านี้กลับทำให้ผมเริ่มคิดและมันก็จะหนักขึ้นหากพี่ลมรุกรานกายผมมากกว่านี้ ข้อแม้ที่พี่จะพูดก็คือ เสียงจะเป็นต้องแหบพร่าในลำคอไหม พูดดีๆก็ได้ ตัวผมสั่นงึกไปแล้ว อยากจะขยับตัวก็ขยับไม่ได้ วงแขนของพี่ลมรัดตัวผมเหมือนงูกำลังจะงับเหยื่อลงท้อง เข้าฟางต้องนอนกับพี่ ได้ยินแค่นั้นแทนที่ผมจะผลักออกเป็นลูกค้าที่ร้าน กลับกันผมเหมือนจะเคลิ้มไปตามเสียงของพี่ลมซะอย่างนั้น นอกจากจะเคลิ้มแล้วคำปฏิเสธก็ไม่มี ถ้าไม่ตอบ พี่ถือว่าเราตกลงนะครับ ผมกำลังรวบรวมสติให้ได้มากที่สุด จะยอมง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะเข้าฟางคำที่บอกกับตัวเองในตอนนั้นจำไม่ได้แล้วเหรอ ผมจะมีอะไรกับใครด้วย คนนั้นต้องเป็นคนรักที่ผมไว้ใจที่สุด หากยอมเท่ากับว่าคำพูดที่ย้ำกับตัวเองในตอนนั้นก็ใช้ไม่ได้ผลนะสิ ใบหน้าผมกำลังจะถูกช่วงชิงไปด้วยปลายจมูกโด่งของอีกฝ่าย ทว่าผมดันหน้าอกออกได้ทัน เลยทำให้สัมผัสแค่ลมหายใจในเฮือกสุดท้าย ผมไม่ทำงานแบบนี้นะครับ พี่ยอมจ่ายเลยสองเท่า จากเก้าแสนเป็นสองล้านต่อเดือน จำนวนเงินที่เอ่ยออกมา มันทำให้ผมต้องกลืนน้ำลายลงคอ จากเก้าแสนเป็นสองล้านต่อเดือนนี่มันมากไปแล้ว หากคำนวณแล้วมันสามารถทำให้ผมอยู่รอดปลอดภัยตลอดสี่ปีในรั้วมหาลัยได้ แต่ผมไม่เคยบริการแบบนี้นะครับ ลองทำมาสิ แต่ต้องทำกับพี่คนเดียวเท่านั้น ผมกำลังลังเลอยู่ระหว่างศักดิ์ศรีของตัวเองกับจำนวนเงินในแต่ละเดือน ดังนั้นในวินาทีนี้ผมไม่อาจฟันธงได้ว่าจะเลือกอะไร งั้นขอให้ผมคิดดูก่อนนะครับ ได้ พี่ไม่รีบร้อน พี่รอได้เสมอ แล้วนี่พี่ถอดเสื้อได้หรือยังครับ ตามสบายครับ พูดจบผมก็ก้าวเท้าออกมา แผ่นหลังรู้สึกร้อนวูบวาบเพียงเพราะรู้ว่าพี่ลมกำลังมองจ้องผมไม่คลาดสายตา ลมพัด แสงยามเช้าที่สาดส่องเข้ามา ผ่านม่านสีใสกระทบผิวกายของร่างสูงที่นอนขนาบกับโซฟา ต้องยกขึ้นมาขยี้ตาเบาๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผม หรี่ตามองนาฬิกาบนฝาผนังแล้วก็ต้องยกแขนมาก่ายหน้าผาก นี่เพิ่งจะหกโมงครึ่ง เมื่อคืนกว่าจะได้นอนทรมานแทบบ้า ไอ้ความคิดเลวทรามวนเวียนอยู่ในหัวไม่จบสิ้น ให้จับน้องลงเตียงแล้วก็ยัดเยียดความเป็นผัวให้รู้แล้วรู้รอด ดีหน่อยที่ความงี่เง่าทางอารมณ์สามารถระงับได้ ไม่อย่างนั้นผมก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้พวกนั้น เอ้ย ผมถอนหายใจไปทีนึง ตากำลังจะปิดแต่กลิ่นหอมของอาหารมันทำให้ผมต้องยกหัวขึ้นมา ขยับสายตาทอดมองไปยังห้องครัวที่มีคนกำลังทำอาหารอย่างชำนาญ มือไม้ที่จับตะหลิวควงกระทะ มันไม่ได้ดูเก้กังอะไรเลย ตื่นเช้ามามีคนทำอาหารให้มันก็โรแมนติกนะไอ้ลม ผมเอาแขนไปเท้าคางไปบนหลังโซฟา มองคนร่างเล็กเสกสรรไร่อาหารในห้อง แล้วเกิดอมยิ้มตลอด จ้องมองอยู่นานจนกระทั่งกลิ่นหอมมันตลบอบอวนเลยทนดูห่างไม่ไหว เช้านี้พ่อครัวทำอะไรให้ผมกินครับ เช้านี้ผมทำข้าวผัดอเมริกันกับต้มจืดมะระยัดไส้ครับ ข้าวผัดกับต้มจืดมันเข้ากันที่ไหนครับ ข้าวผัดเป็นของพี่ลมครับ แต่ต้มจืดเป็นของผม แยกกันครับ ได้ยินผมก็แทรกตัวเข้ามาในห้องครัว มองอาหารที่อยู่ในจานกับหม้อต้มเดือด พลางยื่นมือหวังจะเข้าไปชิมรสชาติซะหน่อย แต่ยื่นไปยังไม่ทันได้แตะ ปลายของกระบวยข้าวฟางก็เข้ามาตีมือซะก่อน พี่อยากกินต้มจืดด้วยครับ ผมทำเสียงอ้อนราวกับลูกนกน้อยตัวหนึ่งที่เพิ่งคลอดออกมายังไม่รู้จักโลกภายนอก ขยับดวงตาขึ้นลงให้อีกฝ่ายยอมใจอ่อน ก็ได้ครับ แต่พี่ลมต้องไปล้างหน้าและแปรงฟันก่อนนะครับ น้องหันหน้ามาหา พบว่าบนใบหน้าน้องเลอะซอสมะเขือเทศอยู่ จะมองตลกมันก็ตลก แต่ในขณะเดียวกันมันน่ารักมากกว่าตลกอะดิ หัวใจผมขยับขึ้นลงอย่างไม่อาจบังคับได้ ยื่นมือหวังจะเข้าไปเช็ดให้ แต่กลับต้องเจอกับแววตาของน้องที่จ้องหน้าผมอย่างออดอ้อน แถมมันยังหมั่นเคี้ยวจนหน้าฟัดเหวี่ยงเอามากๆ ความคิดเรื่องอกุศลเลยผุดขึ้นมา ได้แต่ชักมือออกแล้วบอกตำแหน่งให้น้องเช็ดเอง ส่วนผมก็ต้องกลืนน้ำลายลงคอ บอกว่ามึงต้องถนอมน้องเอาไว้ เอาไว้โอกาสมีเมื่อไหร่ค่อยซัดให้เต็มที่ แล้วที่ไหนอีกไหมครับ น้องทำท่าเช็ดจุดอื่นอีกขณะที่ผมถาม ไอ้ท่าทางแบบนี้มันน่ารัก จนอยากจะเอาสันจมูกไปทาบสักทีสองทีจริงๆ ผมกลืนน้ำลายอีกหนก็จะเอ่ยตอบ ไม่ไม่มีแล้ว จุดเดียวครับ งั้นพี่ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน เดี๋ยวกินข้าวพร้อมกัน ผมต้องรีบชิ่งหนีออกมาก่อน เพราะไอ้สิ่งที่อยู่ในกางเกงขายาวมีเพียงแต่บ็อกเซอร์กั้นไว้ มันกำลังจะตื่น เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะออกจากตรงนี้แล้วไปยืนตั้งสติในห้องน้ำ ถอนหายใจแรงรัวขึ้นมาทันที เมื่อเสียงประตูห้องน้ำปิด ใบหน้าผมมันแดงลงมาถึงคอแล้ว น้องชายของผมก็ดันขอบอ่างล้างหน้าจนต้องขยับออกห่าง มือลูบหน้าตัวเอง ยืนจ้องหน้ากระจกอยู่สักพักใหญ่ ก่อนจะวักน้ำมาล้างหน้า น้องชายผมสงบลงไปแล้ว ผมจะไม่ยอมรีดน้ำออกเด็ดขาด จะยอมทนกับความทรมานนี้เอาไว้ใช้กับน้องคนเดียว แค่คิดมันก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว ผมเลยเริ่มหายใจเข้าออกเป็นจังหวะ ให้ร่างกายผ่อนคลายและไม่คิดเรื่องพวกนั้นอีก เข้าฟัง พี่จะรอวันที่เรายอมนอนกับพี่ ความคิดสุดท้ายก่อนที่ผมจะออกจากห้องน้ำ เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ มั่ว เก้าสิบ ดิ ตอนหน้าช่วยนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ คิดเห็นคอมเมนต์ได้ใต้คลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเจอกันใน อี พี ต่อไป เชียร์ไปครับ